สวัสดีครับ อยู่กับผมทัศยูจากเพจ Overwatch Thailand นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสกินของ Ashe ที่มีชื่อว่า Deadlock กันนะครับ
You wanna try me?
ในวันนี้ก็จะมีอัปเดตใหญ่ๆอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสกินของ Ashe Deadlock กับระบบ Crossplay นะครับผม ก็ Crossplay เป็นยังไงก็คือเป็นการเล่นข้ามแพลตฟอร์มนะครับ โดยเราสามารถเล่นกับ PC ร่วมกับคอนโซลอย่าง Xbox Nintendo Switch หรือ PlayStation นะครับผม ในส่วนของ Crossplay เนี้ยเดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลังในคลิปถัดไปนะครับ โดยสกิน Ashe Deadlock นะครับ ในโฉมเยาวรุ่นนะฮะหรือวัยรุ่นนะ เป็นกิจกรรมในการโปรโมทนิยายนะครับ ที่มีชื่อว่า Deadlock Rebels ซึ่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับของ Elizabeth Caledonia Ashe ในวัยเยาว์ที่โดนเนรเทศออกจากบ้าน และโดนยึดมรดกไปนะครับโดยได้มาพบกับนักเลงประจำถิ่นอย่างเจสซี่แมคคลีนะฮะจนกำเนิดก่อตั้งร่วมกันเป็นแก๊ง Deadlock เพื่อออกชิงทรัพย์และล่าเงินกันนะครับ วิธีการได้รับสกิน Ashe ก็ตามนี้นะครับผมโดยการทำ Ashe Deadlock Challenge นะครับ ครบ 27 เกมก็จะได้สกิน Ashe ไปครองนะฮะผม ในส่วนของที่เหลือก็จะมี Player Icon แล้วก็สเปรย์นะครับ ให้ครบตามลำดับอย่าง 9 เกม 18 เกม แล้วก็ 27 เกมครับ ก็จะได้ครบทั้ง 3 อย่างไปเลยนะฮะ โดยเล่นในโหมด Quick Play Arcade หรือ Rank ก็ได้นะครับผม ชนะครั้งหนึ่งก็จะเท่ากับ 2 เกมนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันสกินนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ โดยสกิน Ashe Deadlock นะครับผมก็อธิบายสั้นๆว่าก็เป็น Elizabeth Ashe ในวัยรุ่นนะครับผมก็เป็นผู้ก่อตั้งแก๊ง Deadlock นะครับร่วมกับบ๊อบแล้วก็เจสซี่แมคคลีนะฮะโดยสังเกตในหมวกคาวบอยอันดับแรกเลยนะครับผมในหมวกคาวบอยก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของแก๊ง Deadlock นะครับก็จะเป็นหัวกะโหลกแล้วก็ติดปีกสีทองนะครับแล้วก็แอชผมยาวนะครับผมก็ทำให้ดู สาวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวแจ็คเก็ตของนางก็จะเป็นสีแดงนะฮะเสื้อตัวเสื้อในนะฮะก็จะเป็นหัวกะโหลกนะครับผมก็มีถุงมือสีดำแล้วก็มีกางเกงรัดรูปนะฮะบวกกับผ้าโพกหัวเข่านะครับแล้วก็มีลาย pattern กางเกงตรงปลายกางเกงนะฮะแล้วก็เป็นรองเท้าบูทผูกเชือกนะครับต่อมาก็เป็นตัวปืนของ Ashe นะครับหรือ Viper นะครับผมก็สังเกตได้ว่าตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Deadlock นะฮะ และตัวปืนก็จะเป็นสีทองตัดสีดำนะครับตรงด้ามตรงตัวปลายปืนนะฮะผมแล้วก็มีด้ามปืนที่เป็นไม้นะฮะตัดเหล็กแล้วก็มีสีน้ำตาลตัดสีดำนะฮะตัว Double Barrel นะครับผมก็คล้ายๆกับตัว Viper เลยก็จะเป็นตัวปลายปืนก็จะเป็นสีดำตัวนี้ก็จะเป็นสีทองแล้วก็จะมีด้ามปืนที่เป็นสีน้ำตาลไม้นะฮะผมต่อมานะครับก็เป็นไดนาไมต์นะฮะ โดยไดนาไมต์นี้ก็จะมีสัญลักษณ์หรือตัวอักษรพิเศษอยู่ 3 ตัวด้วยกันอย่างแรกก็คือ binary code 001011 อันนี้ก็ลองไปแก้ปริศนาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะแล้วก็จะมีตัวอักษรย่อ LNH นะครับไม่รู้ว่าเป็นตัวย่อบริษัทหรือตัวย่ออะไรเนาะ แล้วก็จะมีตัวบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้นะครับไดนาไมต์โดยภาพรวมนะครับก็จะเป็นไดนาไมต์สีแดงแจ๊ดเลยเนาะแล้วก็จะมี ตรงกลางซึ่งเหมือนหัวแบสเตียนเลยเนาะ <laughs> ก็ช่างคิดเนาะฮะผมก็ตามนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นตัว skin ของบ๊อบนะฮะผมก็สังเกตว่าจะมีตัวหมวกคาวบอยเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็จะเป็นแจ็คเก็ตสีดำมี hood สีแดงเนาะตัวหัวคลุมเป็นสีแดงนะครับผมข้างในก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะฮะตัวเสื้อในเนาะ เข็มขัดก็จะเป็นเข็มขัดเลื่อมทองนะฮะก็ทำเพื่อบ๊อบโดยเฉพาะนะฮะผมก็เป็นรูป ตัวกระทิงนะครับผม2ดาวกับตัวอักษร BOB นะฮะผมกางเกงก็เป็นกางเกงคาวบอยมีลายสีเหลืองตรงปลายกางเกงเนาะตรงสนับเข่าก็จะเป็นสนับเข่าเหล็กซึ่งก็เข้าใจแหละว่าเป็นสนับเข่าของตัวบ๊อบนะฮะเป็นออมนิกเนาะรองเท้าก็เป็นรองเท้าคาวบอยนะครับผม แล้วก็ตัวข้างหลังแจ็คเก็ตนะครับก็จะเป็นตัว ไอคอนสัญลักษณ์ของแก๊ง Deadlock นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นสเปรย์ทั้งหมดนะฮะก็จะมีสเปรย์ของซีซั่น29 Competitor ก็จะเป็นปืน Scrap Gun ของ Roadhog นะครับผม ในซีซั่น29 เนาะแล้วถ้าเกิดขึ้น top 500 ก็จะได้เป็น Scrap Gun เลื่อมทองนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปรย์กันต่อนะครับผมโดยสเปรย์นี้นะครับผมครบ 18 เกมก็จะได้เป็นสเปรย์ Outlaw นะครับซึ่งจะเป็นรูป Ashe กับ McCree ในวัยรุ่นเนาะก็สังเกตว่าก็เป็นช่วง วัยหนุ่มสาวเนาะ สวยงามเท่ๆกันไปนะครับแล้วก็สเปรย์ที่เหลือนะครับผมก็จะเป็นสเปรย์ที่ได้จากการดูสตรีมเมอร์ทางช่อง Twitch นะครับโดยสามารถดูสตรีมเมอร์คนไหนก็ได้ที่สตรีม Overwatch นะครับดูให้ครบ 2 ชั่วโมงนะครับก็จะได้สเปรย์วัฟเฟิลไปครองนะครับผมก็จะเป็นรูป Ashe กำลังจะกินวัฟเฟิลนะฮะเห็นไหมน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวเนาะพอได้รับ Twitch Drop จากสเปรย์2ชั่วโมงแรกแล้วนะครับผมจากนั้นนะฮะต้องดูต่ออีก 2 ชั่วโมงนะครับอันนี้มันไม่ได้สะสมเป็น4 2 4 6 ชั่วโมงแล้วนะมันคือการรับของจาก Twitch Drop เสร็จแล้วมันค่อยสะสมชั่วโมงใหม่ครับ ก็เคยดูเพิ่มอีก 2 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะฮะก็จะได้รับเป็นสเปรย์ของ Graduation ซึ่งเป็นพิธีจบการศึกษาของ Ashe แล้วก็ Young Jesse ซึ่งเป็น McCree Jibic วัยหนุ่มนะครับ แล้วก็ทำอย่างเดิมซ้ำอีกรอบคือการกดรับ Twitch Drop แล้วก็ดูเพิ่มอีก 2 ชั่วโมงนะฮะ ก็จะได้รับเป็นสเปรย์เพิ่มอีก 3 สเปรย์ด้วยกันนั่นก็คือมี Hat Trick ซึ่งเป็นการยิงถูกหมวกทั้ง 3 ใบนะฮะหมวกคาวบอยเนาะก็มี Pondering นะครับซึ่งเป็นบ๊อบที่กำลังครุ่นคิดอยู่นะครับ และสุดท้ายก็เป็น Troublemaker ก็เป็น Ashe กับ McCree ในวัยหนุ่มนะฮะแบบ Jibic เนาะน่ารักเนาะก็มีอัปเดตทั้งหมดตามนี้นะครับสำหรับ Ashe นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีอัปเดตอยู่เพิ่มอยู่ 2 อย่างนะครับเป็น UI เนาะโดยเริ่มอันดับแรกนะครับก็จะเป็นชื่อเราที่อยู่ด้านขวามือนะฮะสังเกตง่ายๆนะครับผมโดยปกตินะฮะตัวกรอบเลเวลกับตัวendorsement ก็จะอยู่ใต้ชื่อเราใช่ไหมทีนี้เนี่ยเขาอัปเดตล่าสุดเขาเอาตัวกรอบเลเวลกับตัว endorsement ไว้ในด้านขวามือของเราแทนนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือด้านซ้ายมือบนของเรานะคะก็จะสังเกตว่าโดยปกติแล้วมันจะมีแค่ชื่อเราที่เราพูดอยู่ใช่ไหมใน voice chat ทีนี้เขาเพิ่มสัญลักษณ์ endorsement ไว้ด้านขวามือของเรานะครับผม สำหรับใครที่สนใจนิยายนะครับก็สามารถดู chapter 1 ฟรีๆได้ที่ตามลิงก์นะครับผมที่อยู่ด้านขวามือของเรานะฮะที่เป็นรูป preview นะฮะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผม แล้วก็ถ้าอยากดู chapter ที่เหลือเราสามารถสนับสนุนได้นะครับ โดยเขาสามารถจัดจำหน่ายเป็น audio textbook หรือเป็น e-book หรือจะเป็นหนังสือตัวเต็มนะครับ ก็สามารถสนับสนุนกันได้เนาะใน chapter ที่เหลือนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กด Subscribe และกดติดตามช่องทางต่างๆของพวกเราได้เลยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของพวกเรา Overwatch Thailand